กลมสวัสดีการในคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ตัวไทยวพวกเฝ้าห่วงใยและใส่ใจให้บริการสื่อสารต่อุดมการเป็นที่กล่าวขานเปรียบชื่อหน่วยงานกอลอไม่เสื่อมคลายกลมสวัสดีการในคุ้มครองแรงงาน ประสานรวมจิตรวมใจใช้กฎหมายไม่ลำเมียงเที่ยงทรรแน่นอนจะเชื่อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรนผลประโยชน์พักซอดในองค์กรเราไม่มีพันธกิจที่เรามีครบถ้วนที่มวลมิตรภารกิจเราสำคัญ การทำงานต้องปลอดภัย